เลยนะ
ค่านิยมหลักของคนไทยจะบอกต่อใจมีสิบสองประการของคสชประกอบด้วยเงียมกรรมประการที่หนึ่งจะบอกคือปีไอ
ว่า
มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนื้อไอ จะบอกคือตัวปีไว้ปีไทยต้องจำดีดี มันมีสิบสอง สิบสองประการอ่ะ
อ่านหมดนี้อย่าโยงเขาเป็นอาจารย์อ่ะเอออาจารย์นะ
ข้อที่หนึ่งจะบอกคือปีไอมีความรักชาติและศาสนาพระมหากษัตริย์เนอปีไอจันตาข้อที่สองเนื้อตัวปีไอมีความซื่อสัตย์เสียสละอดทนพี่น้องผู้คนเปิ้นตึงหูกันไว้
อ๋อไอ้แน่นอนอันนี้เรื่องนี้ไอ้สบายมาก เสียสละซื่อสัตย์อดทนนี่นะ
และน้อง
บทเขียนอะไรกันกับมาหูที่นี่จันตาไอ้พี่ข้าจะท่องจะถามน้องกิ่งกันว่าเมื่อสิบสองรายการบอกเมื่อตาจานะไอ้เขาจนหมดแล้วอย่างที่สามนั้นเปิ้นจะว่าอย่างใดจันตาพ่อใจนะไอ้เขาก็จะอดขอหูกิ่งแกละบอกแม่จนหมดเปิ้นจะว่าว่ายังไงเอามาได้
สิบสองประการ ข้อที่สามอ่ะ
แต่กี้ได้สองข้อแล้วมั้งก่อน
เจ้า
ก็ว่าป่วยอยากได้อยากหามาไอ้จะทามาติกติกกระจ้างปีเขาอิดกระตึงมามีปัญหาข้อที่สามเปิ้นว่าอย่างไรยาก็เทศนาบอกมาจนได้ ข้อที่สามนี้จะว่าอย่างใดขอบอกอะที่ไปเตอร์อีในน้องคำ
ข้อที่สามได้หน่อย
สิบสองข้อกันเนอะถ้ามาแล้วนี่ไม่ได้กี่ข้อตอนบอกก่อน
ข้อที่สามกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์พ่อใจไอ้ก็ได้มาถาม น้องจะบอกคือตัวปีไอ อันนี้เป็นตอนข้อที่สามกตัญญูพ่อแม่อย่างนั้นครูบาอาจารย์เมื่อตัวผู้ข้างคือตัวห้อยจำดีดี
ตัวยังมาเก่ง แล้วข้อที่สี่เหรอ เขาจะสู้มันที่มันห้าม
ข้อหนึ่งข้อสามมีถึงข้อสี่จันตาเอปีขอปอลูกให้จา จะถามตั้งปีไอจันตาข้อที่สี่นี่ก็ว่า
เออ
ข้อที่สี่หมายความว่าอย่างขอป้องไข่กันเมื่อมานั่งกลางห้าง
มันโล่งก็เนี่ย
ช่วยกันกัน
เป็นว่ากล้าตัวได้เต้าเดียวกันต้องช่วยกันห้ามไหมเนาะ
อ่าไอเอาข้อที่สี่น่ะ
ข้อที่สามก็บอกอาจารย์ไอ้ที่เปิ้นว่าข้อที่สี่แล้วข้าจะเล่าว่าข้าจะฟังไปหาความหัวเด้ออีน้องกิ่งกันศึกษาเล่าเรียนทางตรงและทางอ้อมข้อที่ห้านะข้าจะเล่าว่าข้าจะฟังบอกเมื่อคนงานกับกิ่งกันนั่นน้อง
เออ ว่า
จะบอก อีในกู้ซ้อนเปิ้นว่าฮือเฮาหักษาวัฒนธรรม
อ่ารักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยนะเจ้า
อันนี้ข้อที่ห้า
อันนี้ข้อที่ห้า
วัฒนธรรมประเพณีไทย บอกอีในฮือไปจื่อก็อียำอันข้อที่หก
เจ้า ขอบคุณเจ้า
มีศีล
ตาน้ำเป็นเศรษฐีเนาะ
ผู้น้ำวันกิ่งการสาวน้อยและของพ่อใจบ่หูมีไหนละข้ายังแม่น้อยใจมาได้ก็เปิดสักน้อย
เปิ้นคือการอย่างซองไม่ยิง
เอ อ
ขอบคุณเจ้าตาน้ำเป็นเศรษฐีพ่อเลี้ยง
ถ้าอยู่เป็นถ้าเฮามามีมดลูกนี่มันเลยมาได้นะ
จะขอขอบคุณนะตั้งตัวพ่อเลี้ยงเงินใจบ่เสียงสมามอบน้ำหวาน มามอบยิ้มกิ่งการปีไอตาจัน ตึงบ่ได้จะขอขอบคุณตั้งพ่อเลี้ยงไหลๆมีน้ำใจฮือกิ่งการน้องไทยน้ำหวานมาฮือปีไอจันตามันบ่ได้สักคำ
นะ เอาไปเตอะน้ำหวานนะกระเดียวก็ยังมีคนเอาสตางค์เฮ้ยให้เอาสตางค์คุณ
จะขอขอบคุณนะพ่อเลี้ยงนักนักที่ได้หูจักได้มามอบเปิ้นถามข้อที่ห้าเนอปีไอตาจัน
มา แล้ วเนี่ย
รักษาวัฒนธรรมว่าอัน
ขอบคุณครับพี่
ประเพณีนี่ก็ของไทยขอพ่อใจฮือจำจือไว้
การน้ำรู้เป็นเศรษฐีนะครับเนอะเนี่ยเพิ่นมาน้อยแน่หันก็น้ำใจพี่น้องตำบลบ้านแป้นสุดยอดอย่างนี้
เจ้า
มาขอขอบคุณน้ำใจนักนักขอขอบคุณครับที่เอามามาปันอันนี้น้ำใจของเปิ้นกระแจกแงมเปิ้นเอาน้ำหวานสำหรับเป็นสีส้มขอบคุณนักนักขอบคุณหลายๆอย่างแต่พ่อใจให้ตึงบะแซมบะจุ่มมีตึงน้ำหวานมีตึงน้ำส้มให้ตึงบะจุ่มเพราะน้ำใจเปิ้นดี
เป็นกว่าไอ้น้อยใจอะค่ะ
นั่นเนาะน้ำใจเพื่อนดีพี่น้องบ้านแป้นนะครับ เอาอย่างอี้ดีกว่ากิ่งแกนน้องเน่าแม่เมื่อแต่เจ้าเฮาค่อยห้ามรายการเพราะว่ามันมีสิบสองประการจะอู้ฮือฟังนอกพี่น้องเจ้าบ้านถึงข้อที่หกคือมีศีลมีธรรมซื่อสัตย์แห่งกรรมอันนี้มันดีเลิศล้ำต้องมีในตัวของเฮาเนาะ
เจ้า
อามาถึงข้อที่เจ็ดเนี่ยแหละถ้าอันบ่ได้กี่เข้าเด้อ
จะบอกตั้งข้อที่เจ็ดมันก็ตึงเน็ตเป็นนะเป็นนาเข้าใจเรียนรู้ประชาธิปไตยจะบอกพ่อใจจันตากู้คันข้อที่เจ็ดนี่ก็เหมือนกัน จะบอกคือฟังเนอไอ เข้าใจเรียนรู้ จะบอก ใจจานตา ห้ามบัตานได้เลย
เข้าเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย
เข้าใจเรียนรู้เจ้า
เราต้องห้ามตกนะ
เข้าใจนี่ก็เรียนรู้ไอ้มาโอ้ไอ้ก็ได้มาจาก จะบอกก็ปีไอ้จะตางเทศนาใครจะตี ข้อที่แปด จะเป็นอย่างไร ขอปอใจมาใครกลางห้าง
ตั้งใจฟังดีๆเนอะอันนี้ข้อที่แปดนี้เป็นข้อสำคัญนะจะบอกให้ฟัง มาโซวันนี้กับมันบาดใจอย่าเรื่องมาแปลกอันว่าข้อที่แปดข้าจะเล่าว่าใครฟังมีระเบียบวินัยเคารพกฎหมายแห่งกรรมบอกคือเลิกฟังเลิกกิ่งแกนนัดน้องตัวเป็นผู้น้อยต้องเคารพผู้ใหญ่เอ็นแหละ
ข้อที่แปด เจ้า สวัสดีเจ้านี่นะ
บอกเฮือมันขาดตกโบข้องเอ้จะบอกฮือกิ่งแกนนัดน้องขอฮือสู่เขา จะมาเอา
มีระเบียบวินัยเคารพกฎหมายอีหน่อง
แล้วก็
ผู้น้อยรู้จักเคารพผู้ใหญ่เจ้า
อันนี้เรียกว่าลอกกับมันเป็นข้อที่แปดกับบัดย่าอย่าเรื่องแปดจะเอามาเล่าใครปันข้อที่เก้าอันนี้กับญาติสำคัญคือมีสติอยู่กับตัวว่าอันรู้คิดรู้ทำกึดดีทำดีมันตึงส่งศักดิ์ศรีเพราะลำเปิงลำ
ว่า แม่อันนี้ข้อที่เก้า
จริง ค้างแถมสองข้อ
ก็ข้อที่เก้ารู้คิดรู้ทำมีสติโดยปีไอ้ตาจันนะข้อที่สิบก็จะบอกผู้ฟังรู้จักลำดำรงตน
ไอ้
จะบอกก็คือตัวป้อใจ ข้อที่สิบเนื้อตัวกูเฝ้า เศรษฐกิจพอเพียงกูเฝ้าเพื่อช่วยกันไป วางวาง มันมันยาวไปหน่อยไอ้เลย
อันนี้เศรษฐกิจพอเพียง
ก็มีตึงข้อที่เก้าที่สิบมันอายังมาอีกในหัวอกหัวใจผู้จำบำรง เนื้อใจ เศรษฐกิจพอเพียง จะบอกว่าเฮือตัวป่อใจขอเฮือตัวนายห้ามไป